การเซตตู้ปลาเล็กๆแบบนี้นะครับขนาดสักหนึ่งไม้บรรทัดหรือสามสิบเซนแบบนี้เราควรจะเลือกพันธุ์ปลาเป็นแบบไหนบ้างนะครับถ้าไล่จากขนาดที่ใหญ่ที่สุดของตู้ผมเนี่ยเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นปลาหางนกยูงก็ได้นะครับเพราะปลาหางนกยูงเนี่ยพอเขาตัวเต็มวัยเนี่ยอาจจะมีขนาดสักประมาณ สองถึงสาม เซนเนี่ยและไม่ควรจะเลี้ยงแน่นตู้จนเกินไปนะครับเอาสักประมาณ สามถึงสี่ ตัวก็พอขนาดรองลงมาอันนี้จะเป็น top hit ผมแนะนำเป็นปลาคาร์ดินัลปลานีออนเพราะปลาประเภทนี้ก็มักจะมีสีสันที่สดใสแล้วก็ดูโดดเด่นในตู้เรามากที่สุดครับหรือถ้ามีงบหน่อยเนี่ยก็ขยับมาเป็นปลาแพะปิกมี่ก็ได้นะครับปลาที่เล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับก็จะเป็นประเภทปลาซิวนั่นเองนะครับปลาซิวก็จะมีหลายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นซิวฟ้านะครับราคาสูงหน่อยซิวเพชรน้อยซิวหนูนะครับปลาซิวเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณครึ่งเซนหรือหนึ่งเซนเองนะครับแปลว่าเราก็ต้องเลี้ยงจำนวนที่เยอะหน่อยในตู้อาจจะเป็นประมาณสิบตัวก็ได้นะครับเขาก็จะว่ายเป็นฝูงซึ่งในตู้ที่เราเซตแบบนี้นะครับถ้าทำแบบผมเนี่ยก็สามารถเลี้ยงกุ้งแคะไปได้ด้วยนั่นเองครับและทำไมถึงไม่ควรใช้ปลาประเภทอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นปลาทองนะครับปลากัดนะครับปลาเหล่านี้จะมีความดุค่อนข้างมากนะครับมันแปลว่าอะไรที่ตัวเล็กกว่าปากมันเนี่ยก็อาจจะโดนกินได้นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ก็เป็นข้อแนะนำในการจัดตู้ปลาเล็กๆแบบผมนะครับก็ช่วยสร้างความเจริญหูเจริญตาไว้ใกล้ตัวนะครับส่วนใครอยากเซตตู้แบบผมนะครับกดวาร์ปใต้ตะกร้าได้เลยนะครับ